ไปครับพี่ครับมาพี่กราฟวันนี้มาร่วมงานครับมา
ครับ ครับผมวันนี้มาร่วมงาน BIGCAMERABIGPRODAYS ครับผมก็เป็นมหกรรมเกี่ยวกับกล้องนะครับผมก็สำหรับเอาใจสาย content creator ทุกๆคนแล้วกันครับผมใครที่สนใจก็สามารถแวะมาดูกันได้นะครับโปรดีจริงๆโปรดีจริงๆเมื่อกี้ได้ยินว่าแบบมีลดถึงแบบ 70 ก็มี เหมือนได้ยินมานะครับ
ส่วนตัวเราชอบถ่ายรูปอยู่แล้วปะ
ปกติ
ปกติผมถ่ายเป็นวิวมากกว่าครับผมไม่ค่อยได้ถ่ายหน้าตัวเองมากเท่าไหร่ <laughs> ส่วนใหญ่จะแบบเวลาไปสถานที่สวยๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะถ่ายเก็บเอาไว้ เช่นแบบถ่ายท้องฟ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าระเบียงคอนโดอย่างเงี้ยครับผมก็จะถ่ายท้องฟ้าเก็บไว้เวลาตอนเช้าๆพระอาทิตย์ขึ้นอะไรเงี้ยก็ชอบ
ของกราฟส่วนมากที่เห็นก็จะเป็นวิวหรือไม่ก็แมวเนาะ
ใช่วิวกับแมวครับสองอย่าง ใช่ใช่ใช่
อ่ะเราได้เดินดูงานบ้างหรือยังได้ดู สนใจอะไรบ้างไหม
ตอนนี้ยังครับผม
ได้เล็งไหม มีคิดแบบมีเล็งอยากได้อะไร
<laughs> เพราะว่ามาถึงก็ขึ้นมาอีเวนต์เลย แล้วก็มาเริ่มอีเวนต์เลย หลังจากนี้ไม่แน่เดี๋ยวอาจจะแวะไปเยี่ยมเยียนหน่อยครับผม
นอกจากใช้มือถือถ่ายแบบเคยคิดอยากจะลองใช้กล้องใหญ่
เออกล้องอะไรเงี้ย
เฮ้ยผมเคยนะผมเคยถ่ายเป็น vlog เก็บเอาไว้เฉยๆแต่ว่า
อ่ะ
นั่นแหละครับ อย่างที่ทุกคนเห็นมันก็จะยากๆสำหรับผมนิดนึงมือใหม่มือใหม่ แต่กล้องใหญ่ผมก็เคย
แต่ก่อนหน้านี้เราก็จะมีคอนเทนต์ให้แฟนๆได้เห็นตลอด
ใช่ใช่ครับผม แต่ว่าถ้าเกิดเป็นกล้องใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็นตอนเรียนมหาลัยแล้วกันเพราะก็เรียนเกี่ยวกับถ่ายภาพอะไรพวกนี้มาด้วยนี่แหละครับผมก็มีได้ลองได้ใช้บ้าง
ตั้งแต่จบมาได้กลับไปจับบ้างไหมหรือคืนครูไปหมดแล้ว
ไปอยู่หน้ากล้องแทนดีครับ <laughs> พอตั้งแต่จบมาก็ไม่ได้อยู่หลังกล้องเลยส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่หน้ากล้องแทนมากกว่า
อ่า
ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้จับมากเท่าไหร่
ถ้างั้นก็ฝากอ่ะแฟนๆฝากงานหน่อยวันที่วัน
โอเคได้ครับผมก็สำหรับงาน BIGCAMERABIGPRODAYS นะครับผมก็มีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 1 กันยายนครับผมก็สามารถแวะกันมาได้นะครับผมสาย content creator ต่างๆ สามารถแวะมาดูได้ เพราะว่ามีกล้องครบจริงๆ มีทุกรูปแบบแล้วทั้ง GoPro ก็มีโดรนยังมีเลยครับผมก็สามารถแวะมาดูกันได้นะครับผมเอาใจสายคอนเทนต์ครับ
ล่าสุดของเราหน่อยมาครับ BA กุชชี่เราไปงาน มาเป็นไงบ้าง
อู่ฮั่นอู่ฮั่น
เป็นไงบ้างของฮะ
ดีดีใจมากครับผมเพราะว่า เรา ได้ไปเจอพี่ๆแฟนคลับชาวจีนด้วยแล้วกันครับผมก็ทุกคนก็ให้การต้อนรับดีมากน่ารักมากๆทุกคนเลย
อันนี้เราไปเมืองนี้ครั้งแรกเลยไหม
อู่ฮั่นครั้งแรกครับ
เป็นไงบ้าง
ร้อนครับ แต่ว่าบ้านเมืองเขาสวยจริงนะครับแบบเหมือนอย่างรูปที่ผมลงล่าสุดของกุชชี่ก็จะถ่ายกับเหมือนเป็นกำแพงเมืองกำแพงบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าถ่ายออกมา feel เหมือนแบบอยู่มิลานเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมบ้านช่องก็แบบดีมาก
จริงๆกัฟก็อยู่กับแบบว่าอยู่กับกุชชี่มาหลายปีแล้วเหมือนกันเนาะได้ไปหลายๆที่เหมือนกันนะ
ก็ ใช่ครับผมก็ตั้งแต่เริ่มทำงานกับกุชชี่ก็น่าจะเข้าปีที่4แล้ว ก็ดีใจดีใจมากๆ แล้วก็มีโอกาสได้ไปเปิดประสบการณ์ต่างๆ หลาย ๆ ที่แล้วกันกับกุชชี่ค่อนข้างเยอะเลยครับผมก็ขอบคุณกุชชี่มากๆด้วย
ก็ยังมีเตรียมไปอีกบ้างหรือเปล่าเพราะแบบมันก็ต้องมีแฟชั่น
ก็มีนะ
week ก็ยังมีอยู่
ก็มี ครับผมแต่ว่าเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันว่าจะเป็นช่วงไหนเดือนไหนหรืออะไรยังไงแต่มีแน่นอนครับ
ได้มีเวลาอยู่เมืองไทยบ้างไหม เออ welcome back อย่างเงี้ย
ช่วงนี้ได้อยู่บ่อยขึ้นแล้วกันเพราะว่า ช่วงก่อนหน้านี้เราก็มีบินไปประเทศญี่ปุ่นค่อนข้างบ่อยแต่ว่าเดี๋ยวก็มีบินไปต้นเดือนหน้าอีกแล้ว ก็นั่นแหละแต่ว่าก็ได้อยู่บ้านเยอะหน่อยได้เจอลูกๆเยอะหน่อยครับผม
เห็นล่าสุดแบบเราน้องแมวรูปน้องแมวของเรามันยังไงอ่ะ
อะไรนะครับ
กล้ามโตน้องแมวกล้ามโตนี่มันไปไหนเออรูปเราเนี่ย
อ๋อ ทุกคนชอบเข้าใจผิดว่าที่อาซาแต่งตัวกองเต้แต่งตัวอะไรเงี้ยเป็นผมจับแต่งแต่จริงคือคุณแม่จับแต่งนะครับผมใช่ผมก็แบบตลกดีแบบเปิดไปเห็นแบบแม่เอากล้ามไปใส่ให้อาสาให้กองเต้แล้วแบบโพสต์ของน้องๆทั้งสองก็คือแบบเข้ากับกล้ามมากๆน่ารักครับผม
เอาแล้วปกติคืออะตัวกลัฟเองอะด้วยความที่บินบ่อยมากอะแล้วน้องแมวก็อยู่กับแม่
ใช่ครับ
ยังติดเราอยู่ไหม
ก็ติดนะครับติดแบบผมไปดูพฤติกรรมแบบเวลาแมวบอกรักอะไรอย่างเงี้ยก็ดูว่าน้องๆก็มีทุกอย่างครบกับผม
คือเราก็กลัวเหมือนกันนะเนาะว่าแบบเขาจะไม่รักเราซะแล้วอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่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  ใช่ใช่แต่ไปแบบ recheck ข้อมูลเอ้ยก็น้องเขาก็ทำแบบนี้กับเรานี่หว่าอะไรก็แสดงว่าน่าจะยังรักเราอยู่แหละอะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะยังไงคะพฤติกรรมเออวิธี
แมวยังรักเราอยู่
มัน
เช่นแบบเวลามองหน้าเขาแล้วถ้าเกิดกระพริบตาแล้วเขากระพริบตาตอบเนี่ยแปลว่าเขาบอกรักเราอยู่ หรือว่าแบบ
ไม่ได้คิดเองเนาะเรา
มีมีมี
มีหลักฐานยืนยันมี reference เนาะโอเค
มีมีครับผมหรือว่าแบบเดินเดินมาแล้วก็แบบมาทิ้งตัวกลางเกาะ อ้าพุงให้เกาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็น่ารัก
แล้วไม่ใช่แค่แบบแมวอย่างเงี้ยแฟนๆคนไทยด้วยแฟนๆชาวไทยที่แบบก็รอพี่กลัฟแบบมีงานที่ไทยอ่ะจะมีโอกาส <laughs> มีงานที่ไทยได้เจอกันไหม
มีครับ ก็มีเรื่อยๆแหละครับผมก็อย่างวันนี้ก็งานที่ไทยนะ
ใช่ใช่ค่ะ welcome back ค่ะ
<laughs> ใช่ใช่หลังจากนี้ก็อาจจะมีงานที่ไทยเรื่อยๆแหละก็รอติดตามว่าจะเป็นงานอะไรครับผมแต่มีเรื่อยๆแน่นอนครับ
อ่า อัปเดตซะหน่อยงานเพลงอ่ะวันนี้เรามีร้องเพลงด้วย
อืม
เราจะมีเพลงใหม่เมื่อไหร่
มี
อัปเดตเรามีให้อัปเดต
มีแน่นอนเหมือนกัน <laughs> แต่ก็ยังไม่รู้จะเดือนไหนเหมือนกันแต่คิดว่าในปีนี้แหละพยายามจะปล่อยให้ทันในปีนี้ครับผมก็ฝากเราติดตามด้วย
เห็นวันก่อนมีบอกว่าน่าจะมี featuring กับแบบสักหนึ่ง
อ่ะมีก็ได้
อ่าก็ได้
มีก็ได้
คือ
ไม่อยากพูดอ่ะเดี๋ยวหลุดอีกแล้ว อยากให้เซอร์ไพรส์กันละกันครับ
แต่ว่าแบบแฟนๆน่าจะว้าวเนาะ
คนอื่นว้าวไหมไม่รู้แต่ผมว้าว
ผมว้าวเหมือนเดิม <laughs> ผมว้าวแน่
ใช่ครับ ผมว้าวแน่ เอาตามความชอบตัวเองครับ
อืมอืมอ่ะแล้วก็คือแล้วงานแสดงอะไรเงี้ยของกลัฟมีถ่ายเอาไว้ด้วยเนาะ
อ่าอ๋อใช่ครับผมมีภาพยนตร์เรื่องวันทองครับผมก็ปิดกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้อยู่
ภาพยนตร์มีอะไรเงี้ย
ช่วงตัดต่อแล้วกัน ก็คิดว่าประมาณต้นปีหน้าก็น่าจะได้รับชมกัน ครับ
เนาะตอนนี้บ้างไหมละคร
ละครมี
ความลับเยอะอะคนเนี้ยเออ
ละครมี ส่วนใหญ่มันเป็นโปรเจกต์ที่แบบ อย่าเพิ่งบอกนะอะไรอย่างเงี้ยผมจะเป็นแบบนี้ค่อนข้างเยอะ
งั้นสักนิดนึงได้ไหมล่ะ เออ
ก็มีละครครับ
เออ ก็น่าจะเป็นปีหน้าเหมือนกันเนาะ
น่าจะ on air น่าจะปีหน้าชัวร์ๆเพราะว่ากว่าจะถ่ายเสร็จก็ยังไม่ได้ถ่ายเสร็จทันปีนี้ด้วยหรือเปล่าครับ
แปลว่าถ่าย จะเริ่มถ่าย
น่าจะใกล้แล้วครับผม
อ่ะถ้างั้นงานประจำปีของเราในช่วงสิ้นปีที่มีทุกปี ปีนี้จะมีไหมครับ
ไม่รู้ดูก่อน
นะ ไม่บอกไม่บอก
<laughs> อาจจะมีแต่ว่าอาจจะไม่ใช่รูปแบบเดิมครับเดี๋ยวลองขออนุญาตไปปรึกษากับทีมก่อนแล้วกันว่าจะยังไงดีครับผม
เพราะจริงๆทุกปีแบบกลัฟก็ทำมาทุกอย่างแล้วเนาะ
ใช่ครับ
คอนเสิร์ตเตะบอล
ใช่ครับแฟนๆเบื่อแล้วมั้ง
ครบแล้วไหม
แฟนๆเบื่อแล้วแล้ว
ดำน้ำให้ดู
ว่ายน้ำ
เออ ลองไหม
เดี๋ยวไปจัดที่แบบสระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
เลย
ติดสระติดสระ
เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่แต่เดี๋ยว
แต่ก็อาจน่าจะมีแหละน่าจะมีให้แฟนๆ
คิดว่าแต่ว่าถ้าไม่ติดอะไรนะครับ
ก็ให้แฟนๆเตรียมตัวไว้เนาะแบบช่วงใกล้ๆวันเกิดใกล้ๆอะไรอย่างงี้เนาะใช่ไหม
ใช่ครับผมช่วงนี้ก็เริ่มเตรียมตัวได้แล้ว
อ่ะ
เตรียมข้อเข่าเตรียมอะไรให้พร้อม
เลยเหรอ แสดงว่าต้องใช้กำลังแล้ว หรอมันต้องใช้กำลังเหรอแฟนๆต้องยังไง
พาไปวิ่ง
ฮะ ตายละ
<laughs> พาแฟนๆไปลงมาราธอน
อ่าถามแฟนๆด้วย
อะไรอย่างงี้
ว่าไหวไหม
ครับ
อ่ะโอเคถ้างั้นอ่ะให้ไว้ฝากซะหน่อยละกันเออฝากถึงแฟนๆซะหน่อย
ฝากอะไรนะครับ
ฝากถึงแฟนๆที่แบบติดตามเราขอบคุณเขาหน่อยจบแล้ว
อ๋อฝากเดี๋ยวแฟนๆ โอเคก็ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบ support กันดีมากๆเลยนะครับผมหลังจากนี้ก็อาจจะ มีอะไรออกมาให้ได้รับชมเรื่อยๆแหละครับผมก็ฝาก support ผลงานต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับผมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ